YouTube ช่อง HR Channel เสนอคำศัพท์องค์กรคำว่า วิสัยทัศน์ คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราทำงานในองค์กรนะครับ จะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ยินบ่อยๆกับคำว่าวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์นั้นจำเป็นอย่างไร ไม่มีวิสัยทัศน์ได้ไหม วิสัยทัศน์ภาษาอังกฤษเขียนว่า vision ส่วนพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานบอกว่าวิสัยทัศน์คือการมองการไกลครับ เมื่อนำมาใช้ในองค์กรหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน ทางช่อง HR Channel ขอตีความหมายเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิสัยทัศน์ที่บอกว่าเป็นการมองการไกลก็คือเป็นการกำหนดเป้าหมายในอนาคตเอาไว้ว่าองค์กรของเราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั่นคือภาพที่เรามองเอาไว้ครับ เพื่อที่จะมาสู่วิธีการที่จะก้าวไปสู่จุดนั้นให้ได้ครับ นี่คือการมีวิสัยทัศน์ครับ นอกจากวิสัยทัศน์จะใช้กับองค์กรได้แล้ว ก็ยังสามารถใช้กับส่วนบุคคลได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราอยากจะพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จนะครับ เราลองมีวิสัยทัศน์นะครับ ว่าต่อไปตัวเราจะเป็นอย่างไรกำหนดเป้าหมายให้กับตัวเองเอาไว้สร้างวิสัยทัศน์ให้กับตัวเอง แล้วก็มาหาวิธีการครับ นี่แหละครับคือคำว่าวิสัยทัศน์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกับคำศัพท์องค์กรได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ